นัท มีเรียยอมรับสุดช้ำโดนสามีนอกใจถึง สอง ครั้ง แต่งงานมาได้ สี่ ปีแล้วแต่ก็ยังไม่มีทายาทกันสักทีสำหรับสาวนัท มีเรีย ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าปีนี้เริ่มตั้งใจอย่างหนัก แต่ถ้าสุดท้ายแล้วไม่มี ปีหน้าก็จะไม่พยายามแล้ว โดยล่าสุดเจ้าตัวได้มาเปิดใจในรายการคุยแซ่บโชว์ นอกจากนี้สาวนัทยังเปิดใจอีกว่าสามีตัวเองเคยมีกิ๊กกับอั้มอธิชาติคบกันมากี่ปีแล้ว ถ้ารวมแต่งงานด้วยก็ เก้า ปีค่ะ คบกัน ห้า ปีแล้วค่อยแต่ง ปีนี้เป็นปีแต่งงานปีที่ สี่ ค่ะ แรกๆเราก็แอบคิดนะว่าเขาเป็นเกย์ไหม อั้มเคยมีกิ๊กจริงหรอ จริง เคย ผู้ชายมีอยู่แล้วแต่ไม่บอกนะ ว่าก่อนแต่งหรือหลังแต่ง ก็คือตกลงกันว่าห้ามมีอีกจบ อย่างถ้ามีครั้งแรกคือคนเรามันผิดพลาดกันได้ ครั้งที่สองก็ให้อภัย แต่ถ้ามีอีกครั้งที่สามก็คือจบ แต่สำหรับดิฉันครั้งนี้คือไม่ไหวแล้ว ก็คือหมดโควต้าแล้ว แต่คือไม่อยากลงรายละเอียดลึก เพราะถือว่ามันคือเรื่องของอดีตแล้ว ทุกครอบครัวชีวิตมันมีปัญหา แต่เราจะทำยังไง ให้ชีวิตมันกลับมาดีเหมือนเดิม นัดว่ามันอยู่ที่จิตใต้สำนึกของฝ่ายที่ทำผิดมากกว่า คือตัวเองทำผิด แล้วอีกฝ่ายให้อภัยแล้ว คือตัวเองมองเห็นคุณค่ากับสิ่งที่เขาเลือก หรือว่าณเวลานี้เขาอยู่กับเรา แล้วเขาอยากจะปรับปรุงตัวเองให้มันดี เขาก็ต้องปรับปรุงไปเรื่อยๆ แล้วก็ใช้เวลาให้มันอยู่บนพื้นฐานของความจริงจัง จริงใจ และให้เกียรติเราแบบเสมอต้นเสมอปลาย คนเป็นสามีภรรยามันจะรู้ละค่ะว่าอันนี้มันยังเหมือนเดิมนะ มันจะไม่เปลี่ยนไปแล้ว แล้วกลับกลายเป็นว่าสิ่งเหล่านั้นมันทำให้เราแน่นแฟ้นขึ้น มันเหมือนมันได้ผ่านอะไรมาด้วยกัน ขอขอบคุณข้อมูลจาก โซเชียลนิวอัปเดต ดอท คอม ขอบคุณค่ะ